ชัยยา ศูนย์กลางแห่งหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัยอันรุ่งเรืองในอดีตกาล ศรีวิชัย เป็นอาณาจักรอันรุ่งเรืองทั้งทางด้านการเมือง ศิลปวัฒนธรรม และพุทธศาสนา และเมืองชัยยานี้เอง ที่เป็นถิ่นกำเนิดของพระภิกษุองค์สำคัญองค์หนึ่ง ท่านพุทธทาสภิกขุ มีชื่อเดิมว่าเงื่อม นามสกุลพานิช เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2449 ที่บ้านกลางตำบลภูมิเรียง อำเภอชัยยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โยมบิดาของท่านพุทธทาสชื่อเสียง โยมมารดาชื่อเคลื่อน ท่านพุทธทาสเป็นบุตรคนโต คนรองคือนายยี่เกยหรือนายธรรมทาส และคนสุดท้องคือนางกิมซ้อย ชีวิตในวัยเด็กของท่านพุทธทาส นอกจากจะได้รับการอบรมให้อยู่ในศีลธรรมจากทางบ้าน เช่นห้ามรังแกหรือฆ่าสัตว์กัดปลาแล้ว เมื่ออายุได้8 ขวบ ท่านก็ถูกส่งไปอยู่ประจำเป็นเด็กวัดที่วัดใหม่ภูมิเรียง ครั้นอายุได้11 ปี ท่านก็ได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดโพธาราม และเรียนมาถึงชั้นม.3 ที่โรงเรียนสารพีอุทิศตามลำดับ การเรียนของท่านหยุดชะงักลงเพียงชั้นนี้เอง เพราะโยมพ่อเสียชีวิตลง ท่านต้องรับภาระทางบ้านดูแลการค้าขายของชำทั้งหมด ซึ่งขณะนั้นท่านอายุได้16 ปี ช่วงชีวิตในวัยหนุ่มนี้ นอกจากจะชอบอ่านหนังสือแล้ว ท่านยังชอบโต้ธรรมะอยู่เป็นประจำ ครั้นเมื่ออายุครบบวช ท่านพุทธทาสก็ได้บวชเรียนตามประเพณี ท่านพุทธทาสเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆในชีวิตสมณเพศ จนลืมความคิดที่จะสึกตอนออกพรรษา ทางฝ่ายนายธรรมทาสผู้เป็นน้องชาย ซึ่งกำลังเรียนเตรียมแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่นั้น ได้ตัดสินใจทิ้งการศึกษาออกมาช่วยมารดาทำการค้าขาย เพื่อที่พี่ชาย จะได้บวชต่อไปโดยไม่ต้องกังวล ต่อมาหลังจากสอบนักธรรมเอกได้แล้ว โยมอาชื่อเสี่ยงซึ่งเคยบวชเรียนอยู่วัดปทุมคงคา ก็ได้ขวนขวายและเร่งเร้าให้ท่านพุทธทาสไปเรียนบาลีต่อที่กรุงเทพ ในช่วงนี้เองท่านได้เริ่มเขียนบทความเรื่อง ประโยชน์แห่งทาน และพุทธศาสนาชั้นปุถุชน ซึ่งเป็นบทความสองชิ้นแรกของชีวิตการเขียนหนังสือของท่าน พอสิ้นปี ท่านก็สอบได้ปริญญาธรรม3ประโยคตามความมุ่งหมาย แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการสอบได้ปริญญาก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด ความมุ่งมา่อย่างใหม่ ได้ก่อตัวขึ้นในจิตใจของท่าน ดังข้อความที่ท่านได้เคยเขียนไว้ในจดหมายถึงนายธรรมทาสว่า กรุงเทพ ไม่ใช่เป็นที่จะพบความบริสุทธิ์ เราถลำเข้าเรียนปริยัติธรรมทางเจือด้วยยศศักดิ์ เป็นผลดีให้เรารู้สึกตัวว่า เป็นการก้าวผิดไปก้าวหนึ่ง จากการรู้ตัวว่าก้าวผิดนั่นเอง ทำให้พบเงื่อนว่า ทำอย่างไรจะก้าวถูกด้วย เราเดินตามโลก ตั้งแต่นาทีที่เกิดมา จนถึงนาทีที่มีความรู้สึกนี้ ต่อไป เราจะไม่เดินตามโลก และลาโลกไปค้นหาสิ่งที่บริสุทธิ์ ตามรอยพระอริยะที่ค้นแล้วจนพบ เมื่อได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วท่านก็ได้เดินทางกลับภูมิเรียง ละทิ้งหนทางแห่งยศศักดิ์ มุ่งสู่ป่าเสนาสนะอันสงัด และบัดนี้ ยุคแห่งการตามรอยพระอริยะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณวัดร้างกระพังจิกนี้เอง ที่เป็นสถานที่ตั้งของสวนโมกขพลาราม นามอันมีความหมายชัดเจนว่า ป่าไม้ อันเป็นกำลังแห่งการหลุดพ้น หลักการพื้นฐานสำหรับการดำเนินชีวิตในสวนโมกก็คือ กินอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง โดยอยู่อย่างเรียบง่ายใกล้ชิดธรรมชาติ เพื่อความเหมาะสมแก่การก้าวหน้าทางจิตใจ งานหลักของท่าน เมื่อแรกมาอยู่สวนโมกนั้น มุ่งที่การปฏิบัติธรรม แต่ครั้นพอลงมือปฏิบัติไปก็ปรากฏว่าความรู้ไม่พอ จึงต้องศึกษาค้นคว้าเอาจากพระไตรปิฎกเพื่อคัดเลือกหลักธรรมมาใช้นำการปฏิบัติ ผลอันเนื่องจากการปฏิบัติและปริยัติอย่างต่อเนื่องจริงจังนี้ คือความรู้อันถูกต้องตามแนวพระพุทธศาสนา อันพร้อมจะถ่ายทอดให้ผู้อื่น และจักรกลสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะก็คือ คณะธรรมทาน ซึ่งนายธรรมทาสได้รวบรวมญาติมิตรก่อตั้งเป็นหมู่คณะขึ้น โดยมีกิจกรรมที่สำคัญด้านหนึ่งคือ การออกหนังสือพุทธศาสนาราย3 เดือน ซึ่งทำให้วงการพุทธศาสนายุคนั้นเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หนังสือพุทธศาสนาได้ขยายวงกว้างออกไปเป็นที่รู้จักในแวดวงผู้ใฝ่ธรรมและปัญญาชน ทั้งในกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆ ลุถึงปีพุทธศักราช 2483 ก้าวใหม่ของกองทัพธรรมแห่งเมืองชัยยาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ท่านพุทธทาสได้รับนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมที่พุทธสมาคมกรุงเทพเป็นครั้งแรก ปีต่อๆมา ท่านก็ได้รับนิมนต์ขึ้นไปปาฐกถาทั้งที่กรุงเทพและจังหวัดอื่นๆในภาคกลางและภาคเหนืออย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ท่านได้รับมอบหมายจากทางการคณะสงฆ์ ให้ร่วมเป็นตัวแทนในงานฉัตรสังคายนาที่กรุงร่างกุ้งประเทศพม่า โดยได้แสดงปาฐกถาธรรมในหัวข้อ ลักษณะที่น่าอัศจรรย์บางประการของพุทธศาสนาอย่างเถรวาท การปาฐกถาธรรมแต่ละครั้งของท่าน ได้รับการตีพิมพ์เป็นหนังสือธรรมะเสมอมา ชุดที่แสดงถึงหลักและแก่นแท้ของสัจธรรมก็มีอยู่อย่างมากมาย งานสำคัญของท่านอีกแขนงหนึ่งก็คือ การนำธรรมะกลับสู่สังคม โดยเสนอหลัก โลกกับธรรมต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การดำเนินชีวิตทางโลก ต้องมีธรรมะกำกับ ท่านได้เสนอแนวทางการศึกษาที่เหมาะสมสำหรับสังคมไทย ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังได้เสนอทางออกในการพัฒนาประเทศไทย โดยหลัก ธรรมิกสังคมนิยม ท่านพุทธทาสยังได้มีกิจกรรมที่ทรงคุณประโยชน์อีกหลายประการ อาทิเช่น การสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างลัทธิศาสนา ท่านได้ศึกษานิกายมหายาน และได้แปลคัมภีร์สำคัญสำคัญของเซนออกเป็นภาษาไทย ใช่แต่เท่านั้น ท่านได้ศึกษาคัมภีร์ไบเบิลของคริสตศาสนา ทั้งยังได้รับนิมนต์ไปแสดงปาฐกถาประจำปีของวิทยาลัยพระคริสตธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ และที่สวนโมกเอง ก็มีคณะคริสตศาสนิกชนทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต เดินทางไปศึกษาแลกเปลี่ยนธรรมะอยู่เสมอ ทางด้านศาสนาอิสลามนั้น ท่านได้พบปะสนทนาธรรมกับสหายธรรมของท่านอย่างสม่ำเสมอ เช่นฮัจยีประยูรวทานยกุล งานหลายสิบชิ้นของท่านพุทธทาส ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศ ทั้งอังกฤษ เยอรมัน จีน ลาว และอินโดนีเซีย และทุกวันนี้ มหาวิทยาลัยในยุโรปและอเมริกา ที่เปิดสอนพุทธศาสนา จะผนวกเอางานของท่านไว้เป็นข้อเขียนที่นักศึกษาจะต้องอ่านด้วย กิตติศัพท์และข้อธรรมะที่ท่านได้นำมาแสดง ได้รับความสนใจแพร่ขยายเป็นวงกว้างขึ้นทุกที บรรดาผู้ใฝ่ในธรรม ไม่ว่าเพศบรรพชิตหรือฆราวาส ไม่ว่าคนเฒ่าคนแก่หรือผู้อยู่ในวัยหนุ่มสาว ต่างก็ทยอยเข้ามาเยี่ยมเยือนสวนโมกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนบริเวณสวนโมกเก่าคับแคบลง ต้องย้ายมาสู่สวนโมกแห่งใหม่ในปัจจุบันนี้ และนี่คือ โรงมหรสพทางวิญญาณ ภายในตัวอาคาร จะมีภาพเขียนเพื่อสื่อธรรมะ หลายชุด หลายระดับ มีการสอนธรรมะด้วยภาพโดยใช้อุปกรณ์สมัยใหม่ เช่นสไลด์และภาพยนตร์ รอบนอกโรงหนังนี้ จะเป็นภาพแสดงพุทธประวัติ ซึ่งจำลองมาจากภาพที่สลักที่สารจิประเทศอินเดีย การจำลองภาพชุดนี้เป็นเหตุให้เกิดโรงปั้นขึ้น งานปั้นอีกชิ้นหนึ่งก็คือ รูปปั้นอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ศิลปะศรีวิชัย รูปปั้นนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นรูปเคารพสำหรับสนองความเชื่องมงายแบบไสยศาสตร์ หากแต่เพื่อเป็นอนุสติ ให้ระลึกถึงคติธรรมแห่งพระโพธิสัตว์ ท่านพุทธทาสได้ให้คำอธิบายว่า ปฏิมาอวโลกิเตศวรที่งามถึงขนาด จะแสดงออกซึ่ง สุทธิ ปัญญา เมตตา และขันติ เมื่อดูแล้วจะเกิดความสงบใจ สระนาลิเก ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้รำลึกถึงความรุ่งเรืองแห่งภูมิธรรมปัญญาของบรรพบุรุษเก่าก่อน ซึ่งเข้าใจธรรมะลึกซึ้ง จนนำเรื่องนิพพานมาแสดงออกในรูปของเพลงกล่อมเด็ก สิ่งก่อสร้างต่างๆที่มีอยู่ในสวนโมก ล้วนแต่สร้างขึ้นตามความจำเป็นของการใช้งาน ธรรมนาวานี้คือที่เก็บน้ำฝน ซึ่งสร้างขึ้นสองลำ โดยอาศัยแรงงานจากพระ เณร และชาวบ้าน ในแต่ละส่วนของตัวอาคาร ก็ล้วนใช้สอยได้เหมาะแก่ประโยชน์ สวนโมกได้จัดอบรมธรรมะแก่ชาวต่างประเทศอยู่เป็นประจำ
พุทธศาสนา โดยแท้ๆเนื้อแท้ต้องเป็นศาสนา มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ต้องอาศัยการคำนวณ ไม่ต้องอาศัยสมมติฐาน ไม่ต้องอาศัย hypothesis หรือ speculation เหมือนกับ philosophy แต่ว่าเอาของจริงๆนี่มาดูมาใคร่ครวญมาศึกษา ได้ผลออกมาจริงๆจึงมีลักษณะเหมือนกับวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ philosophy
Actually, you all ought to know the difference between religion and philosophy. But we can say that for Buddhism, it is a religion that has the form of being a science. This means that it is a system of knowledge based on experience.
เมื่อการอบรมธรรมะได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้น ทางวัด จึงจัดหาสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่สำหรับชาวต่างประเทศโดยเฉพาะ เป็นสวนมะพร้าว มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ และอยู่ไม่ห่างจากสวนโมกนัก ภายในสวนโมก ยังมีเรือนพักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมอยู่อีกหลายแห่ง เขตอุบาสิกา สำหรับอุบาสิกาผู้ใฝ่ในธรรมเป็นสัดส่วนโดยเฉพาะ กุฏิหลังเล็กๆสำหรับชีวิตที่เรียบง่าย ต้องการความสงบวิเวก ในท่ามกลางแวดล้อมของธรรมชาติ ชีวิตในสวนโมก เริ่มต้นเมื่อตอนตีสี่ พระ เณร และอุบาสก จะทยอยมาพร้อมกันที่ลานหินโค้งเพื่อทำวัดเช้า พระที่กลับมาก่อนเวลาฉัน ก็มักจะแยกย้ายกันไปทำกิจต่างๆ จนได้เวลา8 นาฬิกา พระสงฆ์สามเณร จึงจะมาฉันรวมกันที่โรงฉันใหญ่ ท่านพุทธทาสได้กำหนดอุบายให้ญาติโยมสวดมนต์ในระหว่างพระฉัน เพื่อจะได้ไม่พูดคุยกันในเรื่องไม่เป็นสาระ เมื่อฉันเสร็จแล้ว พระสงฆ์จะแยกย้ายไปทำกิจของตนตามหน้าที่ บางรูปช่วยงานที่โรงปั้น ผลิตอุปกรณ์สอนธรรมะแก่เด็กๆและชาวบ้าน บางรูปก็ทำงานช่าง ส่วนในวัน7 ค่ำและวันโกน จะเป็นวันกรรมกรของสวนโมก พระสงฆ์ จะร่วมกันใช้แรงงานอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ตามคติ เพื่อเอาเหงื่อชำระอัตตา บางท่าน ที่ฝึกฝนเน้นหนักในทางสมาธิภาวนา ก็จะพักในกุฏิที่อยู่เข้าไปลึกๆด้านหลังวัด ถ้าเป็นวันอุโบสถหรือวันพระ พระภิกษุ จะมาลงปาติโมกข์ร่วมกัน บนยอดเขาพุทธทอง อันเป็นที่ตั้งของโบสถ์แบบสวนโมก ซึ่งเป็นโบสถ์พื้นดินตามธรรมชาติอย่างที่เคยมีในครั้งพุทธกาล แมกไม้รอบข้าง คือผนังโบสถ์ เมฆขาวฟ้าครามเบื้องบน คือหลังคา ยอดไม้ที่ไหวระลิกล้อล่อลม คือช่อฟ้าใบระกาอันมีชีวิต50 ปีแห่งการตั้งสวนโมก และ80 ปีแห่งอายุไขของท่านพุทธทาส กาลเวลาและรูปธรรมสังขาร ได้ล่วงเลยและเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งหนึ่ง ที่ดำรงอยู่สืบเนื่องตลอดมาก็คือ ชีวิตแห่งการงานเพื่อรับใช้เพื่อนมนุษย์และพุทธศาสนา ชีวิตของท่านพุทธทาส เป็นชีวิตแห่งการทำงาน โดยผนวกการปฏิบัติธรรมเข้าไว้ในการทำงานนั้นด้วย ทัศนะต่อชีวิตและการงานนี้ เป็นสิ่งที่ท่านเน้นย้ำพร่ำเตือนอยู่เสมอ
แล้วก็ต้องการให้ทุกคนมองเห็นว่าธรรมะคือหน้าที่ หรือให้เห็นว่าหน้าที่นั่นแหละคือธรรมะ ที่แล้วมาหรือที่เป็นอยู่ก็ตามคนไม่ได้คิดว่าหน้าที่คือธรรมะ เขาก็ทำหน้าที่เพราะความจำเป็นบังคับเพราะว่าถ้าไม่ทำไม่มีอะไรจะกิน มันก็เลยทำหน้าที่ด้วยความจำเป็นบังคับมันก็ฝืนความรู้สึกมันก็มีความทุกข์พลางทำหน้าที่พลาง อย่างนี้เราเรียกว่าตกนรกไปพลางทำงานไปพลางตกนรกไปพลางทำงานไปพลางไม่น่าชื่นใจอะไร ขอให้คนที่ทำหน้าที่ทั้งหลายเหล่านี้รู้สมัยว่าไอ้หน้าที่นะคือตัวธรรมะ ธรรมะคือสิ่งที่จะช่วยให้คนเรารอดไอ้หน้าที่ก็คือสิ่งที่จะช่วยคนเรารอดเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน เขาว่าพระเจ้าช่วยให้รอดเราบอกว่าหน้าที่ต่างหาก จะช่วยให้รอด ถ้าไม่ทำหน้าที่แล้วพระเจ้าสักกี่พระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ นั่นเมื่อทำหน้าที่แล้วไอ้หน้าที่แล้วมันก็กลายเป็นพระเจ้าขึ้นมาแล้วก็ช่วยให้รอด ความหมายมันเลยตรงกับคำว่าธรรมะผู้ใดมีธรรมะผู้นั้นก็รอดผู้ใดทำหน้าที่ผู้นั้นก็รอด ขอให้สังเกตให้ละเอียดถี่ยิบไปเลยว่าหน้าที่อะไรบ้างขอให้เป็นธรรมะได้หมด ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรอีกหน้าที่เท่าที่ทำอยู่แล้วทุกวันทุกวันนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้มาเป็นว่าถ้าจะทำหน้าที่อะไรขอให้มองเห็นมันเป็นธรรมะ ถ้าตั้งอกตั้งใจมีสติสัมปชัญญะอย่างยิ่งทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดให้ถูกต้องที่สุด และมีความพอใจในหน้าที่นั้นและมีความสุขตลอดเวลาที่ทำหน้าที่เหล่านั้นมันก็เกิดมีผลขึ้นมาว่า มีธรรมะ ตลอด ทุกอิริยาบถมีความสุขทุกอิริยาบถ เพราะว่ามันเป็นธรรมะ
สรรพสิ่งและชีวิต ย่อมมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา แต่ก่อนที่ความดับสลายแห่งกายสังขารจะมาถึง เราควรจะมีชีวิตอยู่เช่นไร จึงจะสมค่าที่เกิดเป็นคน เราจะมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะเป็นทาสแห่งวัตถุและกิเลสตัณหา หรือเราจะมีชีวิตอยู่ ดำรงตนเป็นทาสแห่งพระพุทธธรรม มุ่งหน้าสร้างสรรค์ชีวิตและโลก ให้สมบูรณ์ด้วยธรรมะ ดังมรดกข้อหนึ่ง ที่ท่านพุทธทาสได้ฝากไว้แก่อนุชนว่า ขอให้เรา มีความมุ่งหมายเป็นพิเศษกันไว้สักข้อหนึ่งว่า ไม่เร็วก็ช้า จะมีโลกสักยุคหนึ่ง อันเป็นโลกสมบูรณ์ด้วยธรรมะ โดยที่ทุกคน ทำหน้าที่ของตน โดยมีสติสัมปชัญญะ รู้สึกอยู่ในใจว่า หน้าที่อันถูกต้องนั่นแหละ คือธรรมะ ที่จะช่วยให้คนเราอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงได้ ทั้งนี้เป็นสิ่งที่มีได้ เพราะโลกเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จงให้ปัจจัยแห่งความเปลี่ยนแปลง เพื่อความเป็นอย่างนี้แก่โลกเถิด